อากาศดีมากเลยนะครับ ยี่สิบสอง กิโลแรกกับ New Balance fuelcell RC Elite บอกได้คำเดียวเลยครับ มันส์ครับ
ข้างหลังสามคนที่ซ้อมไปร้อยโลนะครับ แต่ข้างหน้านี่มัน ซ้อมไปฟันลัน มัน ส่วนผสมนี่ผิดครับ ส่วนผสมนี่ผิด โอ้ย
สามคนข้างหลัง
ซ้อมไปร้อยร้อยโล
ร้อยโล ร้อยโล
ข้างหน้านู้น
อันนี้ข้างหน้านี่ฟันลันครับ <laughs> กำลังหาอาวุธ สวัสดีครับ กลับมาพบกันนะครับ วันนี้กับรองเท้าที่น่าสนใจคู่หนึ่งนะครับ ก็คือ สายคาร์บอนอีกแล้ว <laughs> นะครับ คาร์บอนล้นจริงๆ ดูนะฮะ โอ้ซ้ายขวาหน้าหลังบนล่างนี่เพียบเลยนะครับนะฮะคาร์บอนนะครับอ้าว New Balance นะครับ fuelcell RC Elite ขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ น้อง ten ten นะครับ ที่ให้ยืมมานะครับ มารีวิวแล้วก็บอกก็จัดเต็มเลยนะฮะรีวิวให้เต็มที่เลยในแบบฉบับของผมอ้าวของเล่นเกิดอะไรขึ้น <laughs> รองเท้าคู่นี้นะครับ drop สิบนะครับ ส้นเท้าสามสิบสองปลายเท้ายี่สิบสองนะครับ drop สิบแล้วก็ น้ำหนัก นะครับ สองร้อยสี่สิบกรัม นะครับทั้งสองข้างเลยนะฮะแล้วก็ ที่น่าสนใจก็คือ น้ำหนักเนี่ย เท่าๆกันกับญาติผู้พี่ที่ไม่ใช่คาร์บอนก็คือ New Balance Fresh Foam Beacon นะครับ ทำไมพี่ค้างแล้วล่ะแหม เขินกล้อง <laughs> อ้าวนะครับสองร้อยสี่สิบกรัม แล้วก็เป็นรองเท้าที่ตรงไซส์นะครับผมโชคดีฮะ ten ten เขา ยู เอส สิบสอง ผม ยู เอส สิบสอง โขง ยู เอส สิบสอง เท่ากันนะฮะเพราะฉะนั้นแบ่งปันกันนะครับสลับสับเปลี่ยนกันสบาย ยี่สิบห้ากิโลผ่านไปกับรองเท้าคู่นี้ขอรีวิวนิดนึงนะครับวิ่ง first run จัดไปเลยครับยี่สิบสองกิโล อาร์ ซี Elite ผมมีสี่คำ สั้นๆอเนกประสงค์ คือ ใช้ได้หมด นะฮะจะวิ่งสั้นวิ่งยาวจะซ้อม Tempo Interval ได้หมดนะครับ เรื่องของ Speed อาจจะเป็นรอง รองเท้า คาร์บอนคู่อื่น นะครับ มีความคล่องแคล่วคล่องแคล่วมากครับรองเท้าคู่นี้นะครับ มีพลัง และเร็ว นะครับ Upper นะฮะ Engineer Mesh นะฮะเป็นตะข่ายนะครับ See Through บางมากๆเลยนะครับนะฮะ เรื่องของความระบายเอ่อเนื่องจากตอนนี้เนี่ยขอนแก่นนะฮะสิบเก้าองศาตอนเช้าสังเกตนะฮะตอนนี้คือคอเต่าแล้วนะฮะอากาศเย็นมากแล้วลมหนาวมาแล้วนะครับ Upper นะฮะบางนะครับและน่าจะระบายดีนะฮะ ลิ้นเขานะครับ คู่นี้มาได้มีลิ้นที่ล็อกลิ้นด้วยอ่าไม่เหมือน ที ซี นะครับ ที ซี ต้องสอดเข้าไป รูระบายของลิ้นเพื่อที่จะล็อกให้ลิ้นไม่ดิ้นคู่นี้สบายครับ นะฮะไม่ดิ้นเลยนะครับและข่าวดีสำหรับพี่ๆที่ใส่รองเท้าวิ่งแล้วไม่ใส่ถุงเท้านะครับ ข้างในเก็บงานดีมากเลยนะครับไม่มีปมไม่มีตะเข็บมารบกวนนะครับหน้าเท้านะครับสวมใส่สบายมากพื้นที่ให้มา พอเพียงเลยนะครับข้างหน้านะฮะนะครับด้านหน้าเนี่ยนะครับคู่นี้เป็นเป็นคู่ปกตินะฮะไม่ใช่ไม่ใช่เอ่อ สอง อี แต่ผมว่า พี่ๆ สอง อี ก็น่าจะโอเคนะนะครับสบายพอ พอได้นะครับ เรื่องของ ดีไซน์เขาชอบนะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ตั้งแต่ห้า ห้าสองแปดศูนย์มาเนี่ยนะฮะโลโก้แล้วมีเหมือนไฟหรือเป็นปีกเนี่ยมันบ่งบอกถึง New Balance เนี่ยเอาจริงนะสู้เรื่องของตลาดของความเร็วนะครับเอ่อนะฮะ พร้อมที่จะลงมาลุยนะครับแล้วก็ตัว New Balance นะฮะมี ข้างหลังนี่นะฮะเก๋ไก๋นะครับและลายเยอะนิดนึงนะฮะ overlay นิดนึงนะครับเพราะว่าเยอะนิดนึงเพราะว่าเขาคงเข้าใจฮะเอาไว้ทำเอ่อเพื่อ support ส้นเท้าด้านหลัง บริเวณข้อเท้านะฮะล็อกดีมากเลยนะครับ กระชับดีถึงแม้ว่าจะไม่มีบุหนาอะไรทั้งนี้นะครับ แต่เวลาผูกเชือกแล้วเนี่ยนะฮะเขาจะล็อกพอดีเลยนะครับ ใครที่ต้องการกระชับมากกว่านี้ก็ก็มีรูเพิ่มให้นะฮะนะครับ แล้วก็มัดเพื่อล็อกดาวน์ได้นะครับ แผ่นรองข้างในนะฮะแผ่นรองเท้าข้างในบางแล้วก็รูระบายเพียบเลยนะครับ นะฮะแล้วก็ข้อดีก็คือไม่ดิ้นนะครับ ไม่ล่นขึ้นล่นลงนะฮะสบายฮะอยู่อยู่อยู่ยังไงก็อยู่อย่างนั้นเลยนะครับ อ้าวเอกลักษณ์อีกการหนึ่งนะครับ Midsole fuelcell นะครับ fuelcell fuelcell นี้ต่างจาก ที ซี ยังไงเอ่อก็ตัวเดียวกันนะครับ แต่ว่าคู่นี้เหมือนกับจับมาลดน้ำหนักหน่อยนะครับ เอา ที ซี มาลดน้ำหนักนะฮะเจ้า fuelcell เนี่ยนะครับ ข้างหลังก็ยังยังนุ่มนะฮะยังนุ่มเหมือนเหมือน ที ซี นะครับ แต่ข้างหน้าตรงนี้จะ firm นะฮะจะ firm กว่านะครับ ที ซี นะครับ แต่นุ่มกว่า Endorphin นุ่มกว่า Adios Pro นะครับ นุ่มกว่า MetaRacer นะครับ แต่ความรู้สึกนะครับ เเรื่องของการสวมใส่ความเบานะครับ พอกันกับ MetaRacer นะครับ เอกลักษณ์สำคัญเลยนะครับของรองเท้าคู่นี้ Outsole เขา Dynaride นะครับ เป็นยางนะฮะ ยางที่เขายิงนะฮะเขายิงเข้า เข้าไปในแผ่น จะเป็นคล้ายๆเหมือนแผ่นซิลิโคนนะครับ ถ้ามองใกล้ๆนะฮะนะครับ จะเป็นเหมือนแผ่นซิลิโคนที่ติดอยู่กับ midsole นะฮะนะครับเขายิงเข้าไป ทีแรกผมก็นึกว่าเอ๊ะฝรั่งคงติดติดกาวอะไรนะ กาวตาช้างหรือเปล่า super glue หรือเปล่า ก็ลองแงะนะฮะ <laughs> มือบอลลองแงะอันเนี่ยขอบขอบดูเฮ้ยไม่ใช่ ปรากฏมาดูโอ้เขายิงเข้าไปเลย ยิงเข้าไปในนี้เลยนะครับ และที่สำคัญอีกอันก็คือ ให้มาเพียบเลยนะฮะพื้นที่นะครับ เจ้าที่เขาเรียกว่า lugs เนี่ยนะครับ เจ้าตัว ปุ่มนะฮะปุ่ม stud เนี่ยคล้ายๆปุ่มนะครับ เล็กๆๆๆนะครับ ใครที่ลง เท้าที่ปลายเท้า หรือกลางเท้าเนี่ย ตอบสนองได้ดีมากๆเลย แล้วเจ้าตัว lugs เนี่ยนะครับ มันทำงานร่วมกับเจ้าแผ่นคาร์บอน คือแผ่นคาร์บอนรองเท้าคู่นี้เหมือนมันมันหลบหลบอยู่นะครับ จะไม่ ได้ความรู้สึกถ้าวิ่งแบบจ็อกกิ้งแต่ถ้าลงแล้วเนี่ยนะฮะวิ่งวิ่งเลยเนี่ยนะครับนะฮะ วิ่งไปเรื่อยๆวิ่งไปเรื่อยๆเนี่ยลงนะฮะแล้วรอบขาตามรอบขาเราเนี่ยนะครับ จังหวะเนี่ยมันดีดมันเด้งนะครับ มันจะปุ๊บเนี่ยจะจะมีพ็อปนิดนึงเนี่ย เจ้าตัว อ่า Dynaride เนี่ยมันทำงานร่วมกับแผ่นคาร์บอน จะได้ความรู้สึกเลยว่ามัน ส่งปุ๊บส่งปุ๊บออกไปนะครับ นักวิ่ง ที่กำลังจะเก่ง นะฮะ ธรรมดาธรรมดาแบบผมอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าไปวิ่ง อย่าง Next Percent เนี่ยแข็งกระด้างนะครับ คู่นี้เนี่ย จะนุ่ม แน่น นะครับ แล้วมีแผ่นคาร์บอนสสนุกครับบอกได้เลยว่าสนุกนะฮะ ทีนี้ ลองมาดูกันนะครับจากที่วิ่งไปยี่สิบห้ากิโล กว่าๆมี มีข้อดีข้อเสียเบื้องต้นก็แล้วกันนะฮะมาฝากนะครับ ข้อดี ก็คือไม่แข็งกระด้าง ผมวิ่งไปเนี่ยนะครับประมาณ สิบเจ็ดถึงสิบแปด กิโลเหลืออีกรอบนึงเนี่ย เอ่อเพราะผมเริ่ม taper แล้ว เอ่อ ก็บอกว่าโขงโขงก็ใส่ Next Percent ไปบอกมาลองดิสลับกันดิแล้วผมจะให้ขาแรงเนี่ยลองดูด้วยนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ วิ่งไปรอบนึงเนี่ยก็ประมาณสามกิโลครึ่ง พอผมสวม <laughs> Next Percent เข้าไปเนี่ยโอ้โหเฮ้ยทำไมมันแข็ง เออให้ความรู้สึกที่แบบเฮ้ยนี่เรา นี่เหรอรองเท้าเทพรองเท้าปีศาจรองเท้า เออแต่โอเคอะนะครับถ้าเราวิ่งวิ่งด้วยความเร็ว ทั้งสองคู่เนี่ยก็ชวนให้ทำความเร็วแต่ ความรู้สึกมันจะมีคนละแบบกันคู่นั้นเนี่ยแข็งกระด้างปัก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 เลยนะฮะเสียงนี่คือใครวิ่ง Next Percent เนี่ยรู้เลยฮะตับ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 มาเนี่ยแต่คู่นี้เนี่ยนะครับเขาจะมีความนุ่มของเขา นะฮะมันจะค่อยๆไปค่อยๆไป แต่ มี เขาเรียกว่าอะไรเหมือนกับเสือซ่อนเล็บอ่ะอ่าตัวนี้นะครับนะครับ นุ่มเด้งสบายและดีดนะครับ ซ่อน เขี้ยวไว้นะฮะนะครับเจ้าตัวคาร์บอนตัวนี้มันอยู่แบบ หลบๆอยู่แต่มีเจ้าตัวนี้มาช่วยนะฮะ เรื่องของความมั่นคง คู่นี้ นะครับให้ความมั่นคงกว่านะครับรองเท้าคู่อื่นนะครับที่ผมวิ่งมาเนี่ยนะครับ เนื่องจากศูนย์ถ่วงเขาเนี่ยศูนย์โหลดต่ำมันจะโหลดต่ำนิดนึงนะครับและคล่องแคล่วมากนะครับคล่องแคล่วมากเลยนะฮะ สารภาพนิดนึงนะนอน ten ten มีลงดินด้วยนะครับวันนั้นเนี่ยครับ เฮียเพ้งพาลงดิน ทดสอบคือวิ่งเนี่ยคือวันนั้นเนี่ยซ้อมกับพวกพี่ๆที่วิ่งร้อยโลเพราะฉะนั้นเฮียก็บอกว่าเออ เราวิ่งเนี่ย ยี่สิบสามสิบรอบรอบบึงเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเท้ามันจะอยู่กับคอนกรีตมันอยู่กับซีเมนต์ เราลงไปดินบ้างเพื่อที่จะพักเท้า นะครับแล้วก็ มันช่วย มันช่วยไม่ให้ล้า ก็ลองดู traction ดีมากเลยครับ เกาะดีมาก หนึบเลยฮะ หนึบ และนอกจากหนึบแล้วเนี่ยมันยังมีมียังจิกได้จิกได้มันมากนะฮะผมถึงได้บอกว่า มันจริงๆ คู่นี้นะครับ มีขึ้นสะพานมีขึ้นเนินเล็กๆน้อยๆแล้วแล้วพื้นที่ในบึงเนี่ยนะครับ ปัญหาคือมันไม่ได้ เรียบเสมอ มันมีโค้งมันมีมันมีเนินมันมีรากไม้ที่แบบนะฮะนูนขึ้นมาบนพื้นถนนเนี่ย เพราะฉะนั้น คู่นี้ตอบสนองดีมากเลยครับนะฮะตอบสนองดีมากๆนะครับ อ้าว ดังนั้นข้อดีไปคร่าวๆจากที่ วิ่งมา ข้อเสีย โอเค อย่างแรกเลย ยังไม่มาในไทยครับ ยังไม่มีคู่นี้น้อง ten ten สั่งจากอเมริกานะครับ เพราะฉะนั้น ก็โดนภาษีอ่วมเหมือนกันนะครับ แล้วผมไปเห็นใน eBay ตอนนี้คือหมื่นฮะ หลักหมื่น นะครับ ถ้าเว็บจากอเมริกาเลยนะครับ ถ้าเป็นจากไต้หวัน ก็ แปดพัน กว่าบาทนะฮะ eBay นะฮะ ลองไปดูนะฮะ จะมีร้านค้าของไต้หวัน แต่ตอนนี้นะครับ เอ่อเหลืออยู่ของแค่ไซส์ เจ็ดจุดห้า กับ เก้า มั้ง ยู เอส นะฮะ ของผู้ชาย ผู้ชายนี่สีนี้ ผู้หญิงจะเป็นสีน้ำเงิน อ่า สี โทษนะฮะ สีฟ้าฟ้านะครับ โทนออกฟ้าฟ้านะครับ มีอยู่แค่สองสีนะครับ ที่ออกมานะครับ ก็ตอนนี้ข้อเสียคือยังไม่มาไทยนะครับ ก็หวังว่า New Balance Thailand จะเอาเข้ามาหรือตามร้านค้านะครับ จะเอาเข้ามานะครับ จะนำเข้ามา จะได้มีอาวุธ ไว้เตรียมลุยมาราธอนนะครับสำหรับพี่ๆบล็อก C เนี่ยพวกเพื่อนๆบล็อก C ด้วยกันนะครับ C D E F อ่าไล่ลงไป เราคือ ประชากรส่วนใหญ่ของมาราธอนนะครับ นี่บอกได้เลยนะครับ พี่ๆ เอ บี เขาก็มีกลุ่มของเขาเขาก็มีทางเลือกของเขา แต่เราผมบอกได้เลยว่าประมาณนี้แหละนะครับ ใช้ได้เลยนะครับ ก็หวังว่าเอาเข้ามาแล้วราคาคงจะพอสู้ ได้นะครับนะฮะเพราะฉะนั้นมีมี โจทย์ไว้แล้วก็คือ หกพันเก้าร้อย ที่ Endorphin เขาตั้งไว้ ก็อย่าให้เกินนั้นก็แล้วกันเนาะ ข้อเสียกันอันนี้อันนี้ความรู้สึกส่วนตัวนะที่ผมเจอมาก็คือ เอ่อผมไม่แน่ใจว่าเป็นกับดีไซน์เขาหรือเปล่านะครับ มันจะดูเบี้ยวๆนะฮะแล้วเวลาวิ่งเนี่ยนะครับ มันเหมือนกับมันมันเทเข้ามันมันล้มเข้าใน มันเหมือนมัน pronate เข้าใน มีความรู้สึกงั้น เพราะว่า ถ้าถ้าจำกันได้นะฮะ เจ้าอ่าเจ้า Fuelcell Rebel เนี่ย ตรงนี้เนี่ยเขาทำบานๆนะฮะด้านนอก เพราะฉะนั้นทำมากับเท้าสุภาพสตรีนักวิ่งนะฮะ ซึ่งเขาวิ่ง supinate เขาจะวิ่งแล้วแบะออก เขาจะวิ่งแล้วล้มออกนอก แต่ เวลาผมวิ่งเนี่ยมันมีความรู้สึกว่าไอ้เจ้านี่เนี่ยมันดันเท้าเข้าใน นะฮะมันดันเท้าให้เข้าใน มันเพิ่งวิ่งไปแค่ยี่สิบห้ากิโลก็เดี๋ยวคงคงต้องมาว่ากันนะฮะคงต้องปรับกันนะครับลองดูนะฮะเดี๋ยวคงใช้คู่นี้ฮะวิ่ง taper นะครับไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนสำหรับพี่ๆบล็อก A บล็อก B นะฮะสาย Elite สายโพเดียมเนี่ย คืออาจจะไม่ชอบตัวนี้เนื่องจากว่ามันนุ่มไปนะครับมันนุ่มไป อาจจะไม่เด้งดีดอย่างที่พวกพี่ๆต้องการนะครับแต่สำหรับพวกผมเนี่ยนะฮะคู่นี้แหละส่วนตัวนะความคิดเห็นส่วนตัวนะถ้าผมณตอนนี้เลยอ่ะมาใหม่อีกแล้วนะฮะทีแรกบอก Meta Racer ถึงตอนนี้เนี่ยนะครับถ้าผมมีคู่นี้ผมเอาคู่นี้วิ่งมาราธอนนะครับถ้ามีงานวิ่งมาราธอนพรุ่งนี้เนี่ยผมเอาคู่นี้เลยลองลงมาก็เป็น Meta Racer นะครับ Meta Racer เนี่ยโอเคตอนนี้ก็มาเข้าใจแล้วว่าโอเคถ้าจะลาก full marathon เนี่ยสำหรับผมนะฮะตัวใหญ่ๆอาจจะลำบากนิดนึงอาจจะมีระคายปลายเท้าแน่นอนอาจจะมีอาจจะมีร้อนเท้าแน่นอนเพราะว่าปลายเท้าเขาไม่มีคู่นั้นไม่ support เท่าไหร่นะครับคู่นี้ support นะฮะคู่นี้ support กว่าอันนี้ก็เป็นทางเลือกของแต่ละคนนะครับก็ อาร์ ซี Elite นะครับ fuelcell นะฮะ New Balance fuelcell อาร์ ซี Elite นะครับมันมากๆนะฮะเป็นรองเท้าที่อเนกประสงค์มีความคล่องแคล่วมีพลังเร็วเร็วแน่นอนมีความเร็วมาโดยที่ไม่รู้ตัวเลยนะครับสนุกครับก็หวังว่า New Balance Thailand นะฮะจะนำเข้ามานะครับในเร็ววันเพื่อที่จะได้วิ่งเพราะช่วงนี้งานวิ่งก็เริ่มทยอยทยอยเข้ามากันแล้วนะครับและรองเท้าคู่นี้ก็วิ่งวิ่งบนสายพานก็โอเคนะฮะวิ่งจิกดีเมื่อเช่นกันนะครับก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับน้อง ten ten นะฮะและที่ที่เอื้อเฟื้อรองเท้าให้มานะครับช่องผมไม่ได้มีสปอนเซอร์ไม่ได้มีเอ่อ connection อะไรนะฮะเพราะฉะนั้นก็จะไม่มีรองเท้าเขาส่งมาดีๆมารีวิวไม่ครับของผมนี่ก็คือคู่ไหนที่ผมสนใจนะครับเอ่อแล้วผมซื้อมาผมก็จะมารีวิวให้นะครับเพราะผมใช้นะครับให้ความรู้สึกของผมนะครับไม่ได้มีอะไรเกี่ยวข้องนะฮะส่วนน้อง ten ten ก็วิ่งด้วยกันที่ริมบึงนะฮะเขาก็ติดตามช่องผมเขาเห็นว่าเออมี ที ซี แล้วนี่เขาได้ ที อาร์ ซี มานะสนใจไหมโอเคได้ขอยืมมาเดี๋ยวรีวิวให้นะครับแล้วก็จะมี บางรุ่นนะฮะที่แปลกๆนะครับ น้องน้อง ten ten นี่เป็นนักสะสมรองเท้าเหมือนกันนะฮะ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสไว้จะลองมารีวิวคู่อื่นให้นะครับ ก็คละๆกันนะฮะคุยเรื่องสุขภาพกันไปแล้ว เดี๋ยวมาคุยกันเรื่องรองเท้า ช่วงนี้อาจจะมีเอ่อ compare กันหน่อยนะนะครับ ไม่ได้ทำเอ่อ versus มานานละนะครับ เดี๋ยวลองมาดูกันนะครับ ก่อนไปบางแสน ผมขอช่วงนี้ก็taper แล้วนะฮะ แล้วเดี๋ยวหลังหลังจากนี้เนี่ยอาทิตย์หนึ่งก่อนจะไปบางแสนขอขอพัก vlog สักนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไว้ไปเจอกันอีกทีก็ตอนรับ bib เลยนะฮะเอ็กซ์โปที่บางแสนนะครับ ก็เดี๋ยวอาจจะมี สองสาม คลิปนะฮะพยายามจะทำนะฮะแล้วก็มีทำที่ทำค้างไว้ก็มีอยู่แต่ยังไม่ได้ไม่ได้ตัดต่อนะครับอ่ะวันนี้นะครับ New Balance Fuelcell RC Elite ขอบคุณนะครับที่ติดตาม อย่าลืมนะฮะ subscribe กดไลค์ กดกระดิ่ง ไว้พบกันใหม่vlog หน้าครับ สวัสดีครับ